ครับผมนายแพทย์ศุภสิทธิ์สุขี ปัจจุบัน รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ก่อนอื่นต้องบอกว่ารู้สึกยินดีนะครับที่ได้พูดถึงเรื่องของการทำงานตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ผมเองเนี่ยที่เข้ามาสู่ในโครงการแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบท ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ได้เข้ามาโดยจุดมุ่งหมายตั้งแต่เริ่มปฏิบัติงานที่อำเภอวังโป่งและก็มีโอกาสได้อบรมเวชศาสตร์ครอบครัว In-Service Training นะครับ แล้วก็ได้มองเห็นการทำงานเรื่องของงานเวชศาสตร์ครอบครัว การเข้าไปรับรู้นะครับ เรื่องของ การดูแลผู้ป่วยในชุมชนเป็นสิ่งที่สำคัญ ซึ่งโรงพยาบาลโป่งก็จะเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กขนาด 30 เตียงนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลนะครับ ถือว่าเป็นตอนนั้นเป็นพื้นที่ทุรกันดาร ดูแลเรื่องของงาน primary หรืองานปฐมภูมิได้เข้าไปเยี่ยมบ้านนะครับ ด้วยการที่เราได้อบรมเวชศาสตร์ครอบครัวในระยะสั้นมานะครับ ก็สนใจตรงนี้ ซึ่งประเด็นหนึ่งที่เรามองเห็นก็คือเรื่องของ stroke นะครับ และสัมพันธ์กับการสูบบุหรี่ ซึ่งตรงนี้เป็นโครงการที่เป็นสาเหตุหนึ่งที่เรามองเห็นว่าต้องมีการทำคลินิกเลิกบุหรี่คลินิกอดบุหรี่หลังจากที่วิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ stroke ของเราเนี่ยเกิดจากการที่มีผู้สูบบุหรี่นะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ผลิตเรื่องของยาสูบด้วย ผมมองตรงนั้นว่าเป็นการทำงานที่เรียกว่าเราจะทำอย่างไรให้ผู้ป่วยนะครับลด stroke และลดการสูบบุหรี่นะครับ ก็มีการจัดตั้งคลินิกเลิกบุหรี่ และก็เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งคือการใช้แพทย์แผนไทยนะครับ เข้ามาช่วยนะครับผสมผสานกับทางแพทย์แผนปัจจุบัน แล้วก็เราก็ทำให้แพทย์แผนไทยเนี่ยมาทำเรื่องของ บุหรี่นะครับ โดยใช้สมุนไพรหญ้าดอกขาว และก็ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นนวัตกรรมนะครับ และอีกเรื่องก็คือการติดเชื้อเรื่องของวัณโรคนะครับ ซึ่งก็พบว่าการคัดกรองผู้ป่วยวัณโรคเชิงรุก หรือว่า coverage treatment ของโรงพยาบาลเนี่ยยังเข้าไม่ถึง และก็ยังทำให้ตัวเลขเนี่ยน้อยอยู่ ก็เลยมี การคิดค้นหาวิธีค้นหานะครับจริงๆมันเป็นหลายขั้นตอนมากเริ่มทำตั้งแต่ คนเข้ามามีรถโมบาย จุดหนึ่งที่เราเริ่มจุดประมาณก็ยังได้ coverage treatment ที่ค่อนข้างน้อย ก็เลย นำเรื่องของนวัตกรรมนำเรื่องของโปรแกรม AI เข้ามาบวกการจัดโปรแกรมในการที่จะคัดกรองผู้ป่วยและมีโฟการทำงานที่ชัดเจนสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ว่าเป็นต้นแบบของจังหวัดแล้วก็เป็นผลงานที่อยู่ในระดับเขตค่อนข้างดีนะครับคือจากการที่ coverage treatment ที่เราไม่ได้ตามเป้าหมายทำให้เราได้เป้าหมายนะครับในปี 63 64 แล้วก็เป็นการสร้างระบบจัดการระบบนะครับที่เรียกว่าการคัดกรองวัณโรคเชิงรุกนะครับซึ่งสามารถเป็นโมเดลให้กับเราจังหวัดอันนี้คือสิ่งที่ได้ทำมาแล้วก็มุมมองตรงนี้เนี่ยสาเหตุหนึ่งที่เราเห็นก็คือการได้ มีโครงการหนึ่งนะครับที่เข้าไปในพื้นที่ เรียกว่ากินข้าวแลงนะครับแบ่งปันความรู้นะครับมุ่งสู่ผลลัพธ์อันนี้คือเป็นโครงการที่ผมเองเนี่ยครับกับทีมเข้าไปในชุมชนแล้วก็ไปพูดคุยกับอสม.พูดคุยกับผู้นำชุมชนเรื่องของประเด็นปัญหา ผูกกับเรื่องของการสูบบุหรี่ผูกกับเรื่องของวัณโรคการค้นหาวัณโรคและก็การดูแลต่างๆในชุมชนโครงการนี้เป็นโครงการที่เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะได้ อย่างน้อยเราได้ตอบโจทย์เรื่องของการเข้าไปพูดคุยกับอสม.กับผู้นำชุมชนและก็เข้าไปเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงแล้วก็เข้าไปดูในชุมชนถือว่าเป็นโครงการหนึ่งที่ผมทำขึ้นมาเพื่อ อยากจะ ไปดูในพื้นที่จริงๆกับปัญหาจริงๆแล้วก็ได้ข้อมูลนั้นจริงๆเพื่อมาพัฒนางาน หลังจากที่อยู่วังโป่งนะครับได้พัฒนางานและพัฒนาระบบในตรงนี้จนเกิดนะครับนวัตกรรมจนเกิดเรื่องของต้นแบบที่เป็นรางวัลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุมชนลดละเลิกบุหรี่นะครับซึ่งเป็นอันนี้ก็ได้รับรางวัล กับท่านนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ แล้วก็เรื่องคลินิก วัณโรคค้นหาเชิงรุกอันนี้ก็จะเป็นประเด็นเป็นโมเดลที่ เป็นภาพจังหวัดนะครับและผมเองได้รับหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ด้านเวชกรรมให้มาช่วยดูเรื่องของ คลินิกวัณโรคมาดูเรื่องของวัณโรคของจังหวัดและรวมไปถึงเรื่องของ งาน NCD นะครับอันนี้ก็นำภาพหรือนำรูปแบบของวังโป่งนะครับมาทำทุกพื้นที่นะครับในทุกอำเภอ
มีผลงานเด่นนะครับมีผลงานเด่นหลายเรื่องนะครับ ซึ่งก็เข้าตาในผู้บริหารระดับสูงขึ้นมาแล้วผมก็คิดว่าถ้า มอบหมายงานที่มีความรับผิดชอบมากขึ้นมาอีกเนี่ยผมคิดว่าท่านสามารถดำเนินจัดการได้ดีครับผมก็เลยแต่งตั้งให้ท่าน มาช่วยทำงานในตำแหน่ง รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ
ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่อำเภอเขาค้ออำเภอเขาค้อเป็นอำเภอที่เป็นพื้นที่สูงแล้วก็การทำงานก็จะเป็นในรูปของชาวเขา ผมก็นำเรื่องของการค้นหาเชิงรุกแต่ว่าในพื้นที่เราจะทำได้ไม่ สะดวกเหมือนกับพื้นที่ของแถวพื้นราบ เราก็มีการนำรถโมบายเอ็กซเรย์นะครับ เข้าไปในพื้นที่ที่กันดารนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางเขกน้อยสช.ห้วยน้ำขาวซึ่งเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลและสามารถเข้าไปไม่ถึงเราก็สามารถนำตรงนั้นไป ให้บริการเพื่อที่จะค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกซึ่งปีนี้ก็เป็นปีแรกและคิดว่าในปีต่อไปก็จะมีการจัดบริการเรื่องของ การค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกนะครับเพื่อจะให้ตัวนี้เป็นตัวเลขที่ได้ตามเป้าซึ่งคนไข้เองยังซ่อนอยู่ในพื้นที่ชุมชน การจัดบริการผู้ป่วยนะครับกับสำหรับชาวเขา บริบทของชาวเขาอาจจะไม่ได้เหมือน ประชาชนทั่วไปเรื่องของการทำงานเรื่องของการเคลื่อนย้ายเพราะฉะนั้นเราก็จะมีกระบวนการในการที่ทำงาน ร่วมกับนะครับชุมชนตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการวางแผนในระยะปีต่อไป นะครับ ก็คิดว่าเรื่องของการทำงานนะครับ ในหลายรูปแบบนะครับ มุ่งสู่สิ่งที่เรียกว่าผลลัพธ์และตัวชี้วัดไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลเอง รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด เพชรบูรณ์เองนะครับก็สามารถที่จะต้องบูรณาการในหลายพื้นที่นะครับและก็ดูแลงานในภาพรวมที่เป็นภาพใหญ่ก็หวังว่างานเหล่านี้ก็จะเป็น งานหนึ่งที่ช่วยประชาชนนะครับไม่ว่าพื้นที่ไหนนะครับให้ทุกคนมีสุขภาพดีและก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขอบคุณครับ